สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะฮะใน อี พี ที่สามนะฮะวันนี้ก็จะมา สาธิตนะฮะ คีเลตนะครับว่าใน นิวทริแพลนท์ AG ของเราเนี่ยมีคีเลตเป็นตัวนำพาธาตุอาหารเข้าสู่พืชได้จริงนะครับ วันนี้เราจะไปเปรียบเทียบนะฮะ กับปุ๋ยตามท้องตลาดนะครับผมที่เป็นธาตุอาหารรองเช่นเดียวกันนะครับผม โอเค เราจะใส่ปริมาณเท่าๆกันนะครับผม หนึ่งช้อนนะครับใส่ลงไป นะฮะ แล้วก็ นิวทริแพลนท์ AG นะครับผม ในปริมาณนะฮะในหนึ่งช้อนเท่ากันนะครับผมนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ย คุณสมบัติของคีเลตเนี่ยก็คือว่าเป็นตัวห่อหุ้มนะฮะตัวธาตุอาหารไว้นำมาให้ทำปฏิกิริยานะครับกับ สาร ในกลุ่มของ copper chloride นะฮะ ในกลุ่มของ copper chloride เนี่ยจะเป็นสารประกอบที่อยู่ในยาฆ่าเชื้อราครับผม เราจะเห็นได้เลยนะครับผมว่าทั้ง X-Band นะครับผมเนี่ย ให้ให้กล้องมาแพนดูใกล้ๆเลยนะครับผม นะฮะว่าตัวธาตุอาหารรองที่อยู่ในยี่ห้อตามท้องตลาดน่ะจะทำปฏิกิริยาทางเคมีกับ copper chloride เนี่ยทำให้ธาตุอาหารตกตะกอนนะฮะทำให้พืชเนี่ย นำไปใช้งานได้ยากเพราะอนุภาคมันจะใหญ่ขึ้นตกตะกอนแบบนี้นะฮะเกษตรกรคงจะคุ้นๆเคยเห็นกันแล้วนะครับผมใน แต่ถ้าเป็น นิวทริแพลนท์ AG ของเรานะครับ เขาจะมีนะฮะ เทคโนโลยีก็คือตัวคีเลตนะเป็นตัวห่อหุ้มธาตุอาหารเอาไว้นะครับผม ไม่ให้ตัวธาตุอาหารเนี่ยทำปฏิกิริยา กับ copper chloride ก็ทำให้ไม่ตกตะกอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะ เราจะให้ตัวกระดาษทิชชู่เนี่ยเปรียบเสมือนปากใบพืชนะครับผม อันนี้ยี่ห้อ X-Band ตามท้องตลาดนะเปรียบเสมือนเป็นปากใบพืชนะฮะถ้ากรณีธาตุอาหารเนี่ย สังเกตอะไรไหมครับ เห็นดำๆไหมฮะที่เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย มันก็ยัง คงยังติดอยู่ที่ปากใบพืช แต่เรามาดูนะครับ นิวทริแพลนท์ AG ของเรา นะฮะ จะไม่มีลักษณะการตกตะกอนอยู่ให้เห็นเลยนะฮะก็แสดงว่า นิวทริแพลนท์ AG เราเนี่ยมีคีเลตที่คอยห่อหุ้มธาตุอาหารและช่วยนำพาธาตุอาหารเข้าสู่ พืชได้จริงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำที่ซึมผ่านปากใบอ่าปากใบหรือกระดาษทิชชู่ไปแล้วเนี่ย จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะฮะดูยี่ห้อตามท้องตลาดก่อนนะครับ
ก็ดูงอแงมาก
เห็นไหมครับว่าน้ำเป็นสีใสๆนะครับผมเพราะอะไรธาตุอาหาร ติดอยู่ที่ปากใบหรือที่ทิชชู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูของ นิวทริแพลนท์ AG นะฮะ ครับสังเกตเลยนะครับว่าสีของน้ำกล้องแพนเห็นไหมฮะ โอเคนะครับ สีของน้ำก็ยังเป็นสีเดียวกับ ที่เราสาธิตในตอนแรกนะครับผม เพราะอะไรเพราะธาตุอาหารได้ซึมผ่านปากใบเรียบร้อยแล้วก็แสดงให้เห็นว่าใน นิวทริแพลนท์ AG ของเราเนี่ยมีเทคโนโลยีคีเลตที่คอยห่อหุ้มธาตุอาหาร เอาไว้ได้จริงนะฮะช่วยนำพาธาตุอาหารเข้าสู่พืชนะครับแล้วก็ยังช่วยปกป้องไม่ให้ธาตุอาหารทำปฏิกิริยากับ คอปเปอร์คลอไรด์หรือว่ายาฆ่าเชื้อราของเรานั่นเองนะครับ